สวัสดีครับ แนวทางหวยหุ้นรอบโลกประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ สูตรรูดวิ่ง ตลาดหุ้นไหนปิดก็ข้ามได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เช็ค มาเริ่มกันที่นิเคอิเช้า แนวทางคือ ห้า สี่ จีนเช้า สอง หนึ่ง ห้างเส็งเช้า หก ห้า ไต้หวัน ศูนย์ เก้า เกาหลี เจ็ด หก นิเคอิบ่าย สาม สอง จีนบ่าย ห้า สี่ ห้างเส็งบ่าย แปด เจ็ด และสิงคโปร์ ศูนย์ เก้า ก็เดี๋ยวมาสรุปผลกันอีกทีหนึ่งแล้วก็พร้อมแนวทางดาวโจนส์และสามรัฐเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ